ยินดีต้อนรับสู่ FriendsCraft Mysterious High School โรงเรียนประหลาดเพื่อคนประหลาด ถึงทุกท่านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ พวกคุณเองก็สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราได้ พวกเรานั้นยินดีต้อนรับเหล่าผู้มีพลังจากทั่วทุกมุมโลก เพื่อมาอบรมสั่งสอนในสภาพแวดล้อมที่แตกต่าง สภาพแวดล้อมเพื่อคนประหลาด มาสิ มากับพวกเราสู่ FriendsCraft Mysterious High School
ถ้าเรามองขึ้นไปบนนั้นยังมีเรื่องเล่ามากมายที่เราคงต้องไปหาและเธอจะได้เจอเรื่องราวที่ไม่เคยได้พบไปให้สุดฟ้าไม่หยุดพัก Let's go ride all ถ้าเรามองขึ้นไปบนนั้นยังมีเรื่องเล่ามากมายที่เราคงต้องไปหาเรื่องราวที่มีแต่ความประหลาดมีเวทมนต์คำสาปจะดีหรือร้ายอยู่ที่เธอในวันนี้ บอกกับตัวเองอยู่เป็นประจำว่ายังมีคนที่รักเพราะว่าสิ่งเหล่านี้หล่อล้อมให้ฉันอย่าปล่อยให้มันต้องพังผ่านความยากเย็นมาตั้งกี่รอบอย่ามัวแต่อธิษฐานสิ่งข้ามน้ำตาเอาไว้ข้างหลังอย่ามัวแต่เสียเวลา
บ้านแม่มดมันสูงแค่ไหนจะปีนไปหาอยู่ในโรงเรียนที่มีเวทมนต์และพลังวิเศษและพวกคนจะแปลประหลาดต่อให้พลังวิเศษจะไม่มีความสามารถจะไม่มาแต่เราฝึกฝนกันได้โรงเรียนที่เป็นโคตรประหลาดเรื่องอะไรขอให้ทิ้งไปให้ขาดและเตรียมเดินทางกับพวกเราตรงนี้
เดิมพันทุกสิ่งในชีวิตที่มีว่าความต้องการที่แท้จริงนั้นฉันจะเป็นแบบไหนสิ่งที่ฝันอยู่ตรงนั้นไกลแค่ไหนจะคว้ามันเราจะผ่านพ้นทุกเรื่องราวมากมายไปต่อด้วยกันถึงพรุ่งนี้
Mysterious High School.
เธอลองมองขึ้นไปบนนั้นยังมีเรื่องราวมากมายที่เราคงต้องใฝ่หาและเธอจะได้เจอเรื่องราวที่ไม่เคยได้พบไปให้สุดฟ้าไม่หยุดพัก Let's go right on เธอลองมองขึ้นไปบนนั้นยังมีเรื่องราวมากมายที่เราคงต้องใฝ่หาเรื่องราวที่มีแต่ความประหลาดมีเวทมนต์คำสาปที่ได้ลอยอยู่ที่เธอในวันนี้ ว้าว
แต่เอ๋ <laughs> สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะ แง่ วันนี้มี story ให้เล่นนิดหน่อย <laughs> ประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะทุกคน เป็นของโรงเรียน แล้วก็วันนี้คืออยากให้ทุกคนช่วยโหวตมาก ใช่ เห็นทุกคนเห็นทุกคนเห็นในคลิปใน TikTok หรือยัง ไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวแปะเดี๋ยวแปะลิงก์เดี๋ยวแปะลิงก์ <laughs> ดูนะ เดี๋ยวแปะลิงก์คลิป TikTok นะทุกคน อุ้ย TikTok ล่มแป๊บนึง ขออนุญาตนะฮะ เพลงดังมากทุกคน โอเค ทุกคนเห็นคลิปใน TikTok หรือยัง อืม แปะแปะแปะ คือ ไปเที่ยวกับพวกพี่ไหมไหมครับอ้าไปแน่นอนครับผม เจอกันแน่นอนบอกเลย เอยอ๋อเที่ยวงานเกมใช่ไหมอ๋องานเกมไม่ได้ไปครับ ถ้าเป็นงานเกมก็คือไม่ได้ไปนะ แต่ว่า อันนี้ก็คือแบบมาไลฟ์แบบไอ้นี่นะ เล่นแบบทั่วไปฟาร์มของ ถ้างานเกมไม่ได้ไปนะครับผม ไม่มี TikTok เลยไม่ได้ตาม เอ้ากรรม ก็คือเดี๋ยวจะเอ่อตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาไลฟ์เนาะเดี๋ยวเราจะแบบเดี๋ยวจะบอกว่าจะทำอะไรคือให้โหวตสีผม แล้วกัน อืม เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูแล้วกัน เนาะทุกคน เดี๋ยวเอาสีผมให้ดูนะ อันนี้คือสีผมปกติที่ทุกคนเห็นเลย เนี่ย สีผมปกติเลย เดี๋ยวยืนกัน ยืนมันก็ยืน เนี่ย สีผมปกติเลยที่ทุกคนเห็นเนี่ย อันนี้คือสีผมปกติที่เล่นในโลนะทุกคน ไหนพับจอดูสิ อ๋อใช่ อันนี้คือสีผมปกติที่แบบที่เห็นเห็นได้ชัดเลยว่า อันนี้คือแบบเล่นมาแล้วนะ ตอนนี้ อี พี สิบแล้ว เนาะ แล้วก็สีผมอีกสีหนึ่งเดี๋ยวเอาเข้าให้ดูแป๊บนึงนะ สีผมอีกสีหนึ่งจะเป็นสีนี้ ปึ๊บ อืม จะเป็นสีนี้ สีแบบดูแบบสบายตาขึ้นมากกว่าสีแต่ก่อน คืออยากให้ทุกคนโหวตในไลฟ์นี้นะ แล้วเราจะเอาไปเล่นในไลฟ์หน้า ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> นะทุกคน โหวตให้หน่อยนะ ว่าแบบจะให้เล่นเล่น เอ่อ ผมสีผมนี้ หรือ สีผม เฮ้ยเว้ยจำอันเก่า <laughs> อันเก่าแล้วทุกคน อืม เดี๋ยวจะตั้งโพลไว้ให้โหวตนะทุกคน อ่า เดี๋ยวตั้งโพลก่อนนะ ช่วยโหวตหน่อยนะ ว่าจะให้เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน อันนี้ อันนี้คือไม่ต้องเปลี่ยน ใช้สีผมเดิม กับเปลี่ยน กับเปลี่ยนนะ เดี๋ยวเอาเปลี่ยนให้ดู เปลี่ยนจะเป็นอันนี้ นี่ เปลี่ยนจะเป็นสีนี้ เนี่ย เปลี่ยนจะเป็นสีนี้นะทุกคน ด้านหลัง ด้านหลังก็นี่ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนโหวตได้นะทุกคน ใช่ เปลี่ยนไม่เปลี่ยน เอ่อ เหมือนมีคนทักมาฮะ แป๊บนึงนะ นะ story โอเค จะไม่ไปยุ่งแล้วกันนะจ๊ะ นั่นแหละทุกคน ให้เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน ก็โหวตกันในไลฟ์นี้เนาะ ถ้าไลฟ์นี้แบบให้เปลี่ยนเยอะก็จะเปลี่ยนนะ ปึ๊บ กลับมาเดินก่อน โอเค ไงทุกคน ให้ทุกคนโหวตดิ ไม่เปลี่ยนเนาะ ไม่โอ้ย ไม่เปลี่ยนเยอะมากเลยอ่ะ เปลี่ยนกับไม่เปลี่ยนนะทุกคน คือช่วยกันโหวตหน่อยนะ แบบให้เปลี่ยน skin ไหม ใช่ ถ้า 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 ถ้าไม่เปลี่ยนก็จะไม่เปลี่ยนนะ ในไลฟ์นี้นะ จะตั้งแบบยันปิดไลฟ์เลย นั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่ตั้งยันปิดไลฟ์ ตั้งยันถึง เอ่อ ถึงแบบเลย เอ่อ เนื้อเรื่อง story ส่วนกลางไปแล้ว เออ ประมาณนั้น ใช่ จะปิดโหวตเนาะทุกคน เข้าไปโหวตกันได้นะ ว่าจะเปลี่ยนสีผมหรือไม่เปลี่ยนเนาะตามตามลิงก์ TikTok ได้เลยนะ ลิงก์ TikTok ที่แปะไว้นะทุกคน แบบเออมันจะมีสีเก่ากับสีใหม่อยู่ ซึ่งมันจะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่หรอกเออเอาจริง แค่แบบว่าเอาสีมันให้ไปเรียงแบบไอ้นี่ดีขึ้นอ่ะ ใช่ เปลี่ยนกับไม่เปลี่ยนนะทุกคน สามารถดูได้ที่ลิงก์ TikTok ช่องหลักเราได้เลยเนาะ คืออันไหนที่มันขึ้นแบบแบดแบดแบดเออเดี๋ยวมันก็ bad เองแหละ เออ นั่นแหละทุกคน ลิงก์ TikTok ถ้าเห็นแบบว่า TikTok ขึ้น feed บ่อยๆ แล้วเป็นชื่อ Pleum Ha แล้วอะไรแปดอะไรนะแปดเจ็ดหกห้าสี่สามอะไรแปดเจ็ดหกห้าสี่นั่นก็คือ TikTok หลักเรานะทุกคน เพราะว่าคือโดนยึดชื่อ <laughs> เงี้ยมันไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้ นั่นแหละทุกคน คือแบบ ร้องไห้อะจะร้องไห้จริงอะ <laughs> มันไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้ แต่วันนี้จะเป็นแบบ เอ่อไม่ทำงานสารวัตรแล้วกันเนาะ เพราะว่าวันนี้คนคนเล่นด้วยไม่อยู่ <laughs> คนเล่นด้วยไม่อยู่ ดูได้ที่ TikTok นะว่าจะให้เราเปลี่ยนสีผมหรือไม่เปลี่ยนสีผมนะ ให้ไปดูกันก่อนนะทุกคน จะเปิดโหวต หนึ่งชั่วโมงแล้วกันเนาะ ใช่หนึ่งชั่วโมงแบบตอนเริ่ม story แล้วนะทุกคน แบบ story แบบเอ่อไปไหนนะเอ่อไปเที่ยวแล้วกันบอกงี้ดีกว่า spoil ไปแค่นี้กัน <laughs> story ไปเที่ยวแล้วทุกคน ก็ได้แหละ เรา story ไปเที่ยว วันนี้จะมีเนื้อเรื่องไหม มีแน่นอน แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ หลังจากเที่ยวเสร็จก่อนนะทุกคน เที่ยวเสร็จก็จะมี story ของตัวเองนิดนิดหน่อยหน่อยๆแต่ไม่บอกเราเป็น story อะไรอุ้ยมันก็ไม่ได้บอกนี่วะชื่ออะไรมันบอกไปแล้วนี่หว่า <laughs> ชื่ออะไรมันก็บอกหลาเลยนี่หว่า <laughs> ลืม โหวตได้นะทุกคนหนึ่งชั่วโมง นั่นแหละเวลาให้โหวตอุฮิ วันนี้จะเล่นแบบ <coughs> ฟาร์มของกับ ศูนย์กลาง แต่ตอนนี้กำลังฟังเพลงบิวอารมณ์ตัวเองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพื่อจะแบบว่าจะดึง ดึงเข้าโล ที่เราจะเล่นช่วงท้ายๆให้ได้นะทุกคน ที่แบบเราตัดเมื่อวานอะ <laughs> เมื่อวานก่อนเพราะว่า เซิร์ฟบึ้ม เซิร์ฟบึ้มโดยมีคนทำอะไรสักอย่างนี่แหละเออไม่บอกแล้วกัน ก็เลยแบบว่า อืม บินเลยเซิร์ฟแบบบิน เออช่วงนี้แบบว่าเซิร์ฟมันจะแบบงองแงนิดนึงนะทุกคนแบบน้องแบบไม่อยากแล้วอะ <laughs> น้องเหนื่อยอะไรเงี้ยน้องท้ออะไรประมาณนั้น เออลืมว่ะลืมไปว่าไอ้นี่เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะทุกคน มันจะดูโป๊ะๆนิดนึงแต่แบบ เฮ้ยไม่กระพริบตาเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะมันไม่กระพริบตาให้อ่ะ อืม อูเง เอ้ยไม่ทำไมไม่กระพริบตาให้อ่ะแป๊บนึงนะ ใส่แล้วอ่ะทำไมไม่กระพริบตาให้เอ๊ะ <laughs> ช่างมาแล้วกันเนาะเปิดอย่างนี้ก็ได้ <laughs> มันไม่กระพริบตาให้อุ๊ย เอ่อกดแปลกๆวันนี้ไม่มีนะทุกคนเขาห้ามแล้วเขาลงดาบแล้วเรียบร้อย โหวตหนึ่งชั่วโมงนะทุกคนบอกเลย เลือกโหวตกันได้นะ ให้เปลี่ยนสีผมก็ไม่เปลี่ยนสีผมนะทุกคน โอเคเดี๋ยวอีกสักสิบ สิบนาทีไหมอะอีกห้านาทีแล้วกัน เราจะเริ่มเริ่มเล่นแบบเริ่มเล่นแบบปกติแล้วนะทุกคน โหวตได้หนึ่งชั่วโมงนะเปลี่ยนกับไม่เปลี่ยนนะทุกคนนะ ลงดาบ อะไรอะลงดาบอะไรลงดาบอะไร พี่พูดอะไรลงดาบอะไร อย่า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 มา spoil Origin ในนี้นะ <laughs> บอกไว้ก่อนระเวง ทำไมไม่กระพริบตา ทำไมมันไม่กระพริบตา อ๋อ ก็ปกติดิ อ่ะอุ้ย คิ้วหาย เอ้า อย่างนี้ อ๋อนั่งมันบั๊กลืม โอเค วันนี้จะเป็นไลฟ์แบบช่วงกลางคืนนะทุกคน วันนี้จะเป็นช่วงกลางคืน แล้วก็วันนี้เราจะมีต่อ story กับเทเปอร์นิดหน่อยหรือเปล่าไม่รู้ ใช่ไม่รู้ ที่พี่พูดแบบว่าพี่ลง ดาบผมเลยถาม พี่เขาบอก ฮะ ลิ้นลิ้นละรัวไปเหรอขอโทษ <laughs> ฟังไม่ทันใช่ไหม <laughs> พี่ขอโทษ พี่ขอโทษพี่ขอโทษลิ้นพัน ลิ้นพันแล้วฟังไปลงดาบเฉยเลย โอ้ยงงกับตัวเองว่ะ เออเดี๋ยวขอไปตั้งค่าไอ้นี่แป๊บนึงนะ ตั้งกันสดๆให้เห็นอย่างเงี้ยแหละอืม <coughs> โอเค แล้วก็ หมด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 แล้วโอเค เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ปกติมันก็แยกซ้ายขวาอยู่แล้วนี่หว่า เออเดี๋ยวผ่อนเสียง อันนี้ลงนะทุกคน พอดีว่าเปิดเพลงไว้ อ่าลีลีลีทุกคนลีลี <laughs> ห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่ม เฮ้ยเดี๋ยวนะ เสียงเกมเปิดยังวะเปิดแล้วเออ ชอบปิดเสียงเกม เอ้ย เหนื่อยใช่ไหมเมื่อวานก็ เกิดเหตุการณ์ ไม่คาดฝันเกิดขึ้น โดยไอ้นี่อีก สารวัตรเมื่อวานเหมือนเป็นตัวร้ายไปเลยฮะ เท่าที่ไปฟังกูเรนเขาพูดมา รู้สึกเหนื่อยจัง อยากลาออกจากตำแหน่งงานนี้เร็วๆจังเลย เอ้ย อืม เดี๋ยวต้องกลับไปนอนบ้านสักพักแล้วแหละนะ ตัวอะไรอ่ะอ๋อ โอเคเลย กลับไปบ้านก่อนแล้วกันไปเอาของ อืม อ๋อมังกร ก็นึกว่าอะไร เอ้ย กดอีโมดใหม่สิ
โอเค
ไทยกับพื้นอีกแล้ว
หายัง
หาแล้ว ปอก ขอยืมห้องน้ำบ้านดินหน่อย
ทำไม
จับน้ำ
เอาเลยใช่เลย
พาไปหน่อย
เดี๋ยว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 
อะไร
ข้าตุกตา
ไอ้ตุ๊กตา
บนหัวเนี่ย
ไอเอ็มไอเอ็มอะไร
ไปไปอาบน้ำกัน
หรือหรือไม่เอาไม่เอาก็เอาคืนมา
เดินเองแม่งแล้วกันไม่สนละ ไอ้นี่จะมีโลตัวเองปล่อยมาด้วยไม่รู้แหละไปแล้วไม่สนใจละ ห้องน้ำทางไหนวะนั่นห้องพักโอเค ที่รู้ๆอ่ะ เออเว้ยความจำดีเว้ย เอ้ยความจำดีเว้ยด้วยด้วยชวน ขออาบน้ำบ้านคนอื่นเฉยเลย ดิฉันเป็นคนไปทั่ว อันนี้จะไม่ใส่ปลอกแขนจะไม่ทำหน้าที่ เหนื่อย อุ๊ยใช่ skin นี้ปะวะ เช็คก่อน เปิดไปเดี๋ยวโป๊ะ
สารวัตรอยู่ไหน
เอ้ย
อยู่นี่
เปิดออกไปแล้ว
ได้ยินก็ตอบด้วยดิ
เอาก็เปลี่ยนเสื้ออยู่เปิดออกไปแล้ว
ไม่ได้เปิด
คุณต้อง ไม่อยู่เสียใจด้วยนะ
จะคิด
เอา
แป๊บนึง
อะไร
แม่งเดินเหมือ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 นรู้เหมือนรู้จักบ้านดีเลยไอ้เจโด
ก็กูเคยสำรวจมาแล้วรอบนึง หลุดโลหลุดโล อุ้ยมันมันจะดึงดึงจะดึงเข้าโลได้ไหมเนี่ย
ไอ้เขียวมันต้องการอาหาร เขียวต้องการอาหาร
เขา ยิ่งไม่มีตังค์อยู่ไม่มีอาหารอยู่
กูก็ไม่มีตังค์เหมือนกัน
เอาห่างมา หยิบแน่นอน
ไป
เดี๋ยวข้าว
บอกบอกสารวัตรไม่มีตังค์โอ้โหตังค์เยอะกูอีก
ไม่มีตังค์
แหมขำงี้มีรับลมคมในนะเนี่ย
มีสองบาทจะเอาอะไร
โอ้อันนี้มีอยู่บาทเดียวให้ทำไงฮะโถ
เอ็มคุณมา ไม่งั้นคุณก็เข้ามาจอยสิผมจะไปคุม
เอ๊ะมันไม่ขึ้นไหลอ่ะ
เดี๋ยวมาซื้อข้าวก่อน หลุดเลยหลุดโลเลยเมื่อกี้นะ โอ้ไอ นี่กระพริบตา
อ๋อสัตว์ประจำบ้านธาตุดิน ของยังไม่ขายกันนะออกจากร้านด้วยค่ะ ให้ไว
ชักช้า
เอาเดี๋ยว
ไปอาบน้ำ
เขายังไม่เปิด โอ้
โอ้ขอโทษคุณเว
เออไม่เป็นไร
ไป
อิสระสักวัน เอาเลยอิสระสักวัน อุ้ย
อ้าว
ตกใจ อะไร
ว่ามา
หิว
มานี่มานี่
ไม่ไม่ให้ฉันจับ
หาโมเมนต์ให้ได้ก่อนนะ เราไม่ได้มาต่อเรือเราเลย นี่นี่นี่
อันนี้อีกแล้วเหรอ
อ่า
เบื่อแล้วว่า
ไม่ อันนี้มัน มัน มันดี
ให้เยอะเกิน
อาจจะ
สองเหรียญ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 
เฮ้ย ไหนคุณคุณคุณไปเตรียมอะไรหรือยังคุณ <laughs> มาคอมพิวเมนต์ผมเนี่ย
อะไรอ่ะ
คุณคุณคุณ อ่ะผมให้คุณเป็นกระแจช่องผมเลยครับแป๊บนึงนะ คุณไปเตรียมอะไรคุณยัง แหมมันนี่สิบหกนาทีแล้วเนี่ย เฮ้ยอย่าโหนมึนหัว แล้วนอน แล้วไม่ใครไปนอนด้วยไหมเนี่ยเราไม่ได้ไปนอนด้วยสักวันเลย
มีฟอกวันเดียว
แน่ใจ ไม่ใช่ไม่ใช่พาคนอื่นเข้าห้องนะ
มีมีฟอก คนอื่นไม่ยอมนอนนอกจากฟอก
นอกจากฟอกใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่นะนะเปล่า
ห่วงเตียงเหรอ
ใช่ ไม่อยากให้ใครมานอนบนเตียง
อ๋อไม่มีเลย พอพอบอกว่าเอ่ออีกห้องเป็นสารวัตรก็คือ มามาห้องเราหมดเลย
อ๋อลืมไปว่า เราติดยศสารวัตรแล้ว ขอไปปฏิบัติงานวันหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้สิแต่แป๊บนึงนะ
อะอะไร
ไปอีกมิติแป๊บนึง
ไปมิติไหน เอ้ย กินน้ำก่อน โอเคเลยอุ้ยหลุดเลยอ่ะจะคีปโลได้ไหมเนี่ยชิบหายแล้ว ไปโรงเรียนเลยไหม
อะไรนะ
ไปโรงเรียนเลยไหม
แต่ร้านไม่เปิดเหรอ
เดี๋ยวเปิดเขาบอกงี้น่ะไปซื้อของไหมล่ะ
ไม่มีอาหารแล้วไงอ่ะ วันนี้ขายอะไรมั่งเดี๋ยวดูก่อน
จะหาตังค์
เหมือนกัน
เข้าป่ามืดไหม
ไม่เอาแล้วไม่เอา
เดี๋ยวรวมทีมหาไง
ตายยกทีม
ซื้อของนะคะใครเปิดใครจะขายของ
อะ
ได้ของครับ
อะไรมาขาย
เอาป่า
เดี๋ยวสักครู่นะ อืมเรียบร้อยแล้วว่า
เอาป่าให้
เหรอ
โอ้
อ๋อ
แล้วกันนะ